ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ปางแฟน Rock and River ค่ะ เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มีโซนร้านอาหาร มีแคมปิ้ง แล้วก็มีรีสอร์ทโฮมสเตย์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หมวยจะพาไปชมบรรยากาศนะ ไปดูอาหารนะคะ ไปดูร้านแคมปิ้งนะคะ และก็ไปดูห้องพักกันค่ะ เมนูแนะนำของทางร้าน พิซซ่าแฮมชีสขาหมูเยอรมันปลาทับทิม ทอดกระเทียม ยำส้มโอ ยำส้มโอต้องกินนะคะ แล้วก็ขาหมูเยอรมันเหรอ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันนะ ส่วนตัวนี้เขาเอามาให้เราทำอะไร อันนี้เอามาให้ทำอะไรเล่นเซิร์ฟเหรอคะ เล่น อันนี้เอาไปเล่นเซิร์ฟเหรอคะ
ลอยตัว
ลอยตัวเล่นน้ำ อุ๊ย เราไม่ได้เตรียมชุดมาด้วย อ่ะเดี๋ยวรอดูอีกทีค่ะนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ พี่หมวยก็นั่งอยู่ที่โซนของร้านอาหารนะคะ ปางแฟน Rock and River นะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศคือดีมากๆเลย พี่หมวยมานั่งโซนน้ำตกนะคะ น้ำตกเล็กนะ เขาจะมีน้ำตกเล็กแล้วก็มีน้ำตกใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าน้ำตกใหญ่เนี่ยถ้าเรานั่งใกล้อ่ะ เสียงมันก็จะดังไปนิดนึง แต่เราจะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกๆคนดูนะคะ แต่ที่แน่ๆพี่หมวยสั่งอาหารไปกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราจะเปิดคลิปเราต้องกินกันก่อนนะทุกคนจ๋า พี่หมวยก็จะสั่งอาหารไปอยู่สี่อย่างด้วยกัน ซึ่งเขาบอกว่าจะมีไก่เป็นตัวตัวๆแล้วก็มีไฟ เราโอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแรงกล้า <laughs> เรามาดูกันนะว่ามันจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหนนะคะ แล้วก็ยำส้มโอซึ่งน่าทานมากๆ เป็นเมนูที่เขาแนะนำมานะ มาดูกันจ้า ดูวิธีการจุดไฟของเขากันใช่ไหม มันจะเป็นเยี่ยงไร ตื่นเต้นนะเนี่ย น้องเขานี่นะเอากล้องไหนนะคะ น้องเขาจะจุดไฟให้ อันนี้เรียกว่าไก่อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นไก่ทอดหนังกรอบสูตรรมควันครับผม
ไก่ทอดหนังกรอบสูตรลมควันอุ้ยทุกคนเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมคะ
อ่า
ไก่ทอดหนังกรอบแบบสูตรลมควันนะคะวิเธอน่าตื่นเต้นน่าตื่นตาน่าตื่นใจ เราต้องรอให้ไฟมันหมดก่อนเหรอ
อ่าอันนี้สามารถทานได้เลยครับอ่าเพราะว่า
สามารถทานไปได้โดยคือมันสุกมาแล้ว
ทาน สุกมาแล้ว
แต่เราลมควันเพื่อให้มันเกิดความหอม
ครับผม
บางทีเราปล่อยไว้นานไหมอาจจะไม่หนังอาจจะขมนิดนึงครับผม
พี่ต้องทำไงเป่า <laughs> อ๋อโอเคทานได้ค่ะทานกันเลยนะโอเคค่ะมาทานกัน นะคะ ไก่ของเราก็มาแล้วแล้วก็รมควันไปแล้วเรียบร้อยทุกคนเราจะกินแล้วนะ แล้วตัวนี้เป็นยำส้มโอยำส้มโอนะคะ ยำส้มโอก็น่ากินมากเป็นเมนู signature ของเขาเลย กุ้งเป็นกุ้งส้มโอเป็นส้มโอ แล้วก็ ข้าวผัดของเราจานใหญ่มากแล้วก็อะไรอีกอย่าง ไม่แน่ใจแต่ทานก่อนละกันเริ่มทานแล้วนะหมูจะหั่นไก่ก่อนแล้วนะ หั่นไก่ก่อน ชวบ ขอ หั่นไก่ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน หั่นไก่อยากอยากอยากเห็นหั่นไก่ ขอขาได้ไหม ขาอุ้ยเลยนะ มีน้ำจิ้มให้สองแบบนะคะจิ้มซีฟู้ดกับจิ้มแจ่ว อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดกับจิ้มแจ่ว ลอง ลองจิ้มแจ่วก่อนละกัน ไก่ย่างต้องกินกับจิ้มแจ่ว
ตอนนี้หมวยคุยไม่ได้บันทึกด้วย
นี่เลย มีคนบอกว่า เออคลิปอยู่อย่าพูดแทรก แต่แทรกตลอด อืม กินข้าว อืม หอมควันมาก หอมควันมากเลยฝนทานเลย น้ำจิ้มซีฟู้ด หอมควันมากๆทุกคนไก่ไก่คือหอมควันมาก ใครมาต้องสั่ง หอมควันจริง ขอกินกับข้าว อืม ส้มโอ ส้มโอเป็นส้มโอ แบบนี้เลยค่ะ อืม เนี่ย ยำส้มโอ สดชื่นมากแล้วก็กุ้งตัวใหญ่มากทุกคน กุ้งคือดีมากๆ อืม ไก่คือดีอ่ะ ไก่หอมมาก มันเราจะสั่งอะไรไปอีกอย่างก็ไม่รู้ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวรอปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะ อืม แต่ดีมาก ข้าวผัดจานใหญ่มาก นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา เดี๋ยวรอแกงกะหรี่อีกทีนะคะระหว่างนี้กินรอก่อนนะโอเค ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ จานใหญ่มาก ปูเป็นปูปูเป็นปูตัวตัว แบบนี้ ผงกะหรี่แบบอัวอัวแบบนี้ อืมทุกคน อดใจไม่ไหวหรอกนะคะชิมเลยดีกว่าชิมเลยดีกว่าตักกินเลยดีกว่า เป็นเมนูโปรดของหมวยมากนะอยู่เชียงใหม่นะคะก็ได้กินปูนิ่มผัดผงกะหรี่ได้ไม่ต้องไปถึงทะเล ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ข้อดีก็คือไม่ต้องแกะเปลือกค่ะทุกคนกินไปทั้งคำเลย อืม อร่อยอืม ปูทอดมาได้กรอบ ผงกะหรี่นัวมาก อาหารของเขาดีจริงๆ อาหารคือดีเลย อืม อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรากินเสร็จนะทุกคน ไม่โทษ เราก็จะไปดูบรรยากาศแล้วก็เล่นน้ำแล้วก็ดูห้องพักกันต่อนะคะตอนนี้กินก่อนเลยอร่อยมากทุกคนไปแล้ว
ทริปนี้พี่หมวยไม่ได้รีวิวห้องพักนะคะ เพราะเนื่องจากว่าห้องพักเต็มค่ะนะคะ มีแขกเข้าแล้วนะ พี่หมวยก็เลยไม่ได้เข้าไปในรีวิวในส่วนของห้องพักนะคะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ พี่หมวยจะรีวิวห้องพักให้ชมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถ้าคิดถึงผ้าปูคุณภาพนะคะ โรงแรมนะคะ อย่าลืมนะคะ ผ้าปู Cottondream ค่ะ แบรนด์คนไทยนะคะ บริษัทผลิตเองค่ะ ขอบคุณค่ะ